สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนวันนี้มาพบกับแม่นายมาแชร์ แล้ววันนี้แม่นายก็มีเคล็ดลับดีๆมาแบ่งปันให้เพื่อนๆสำหรับคลิปนี้นะคะ ใครที่มีปัญหาเรื่องผิวหน้าหมองคล้ำผิวหน้าไม่ขาวกระจ่างใส และใครที่มีปัญหาเรื่องฝ้ากระและจุดด่างดำวันนี้แม่นายจะมาชวนเพื่อนๆมาทำครีมมาร์คให้ผิวหน้าขาวกระจ่างใสภายในเจ็ดวันกันค่ะ ด้วยแตงกวาค่ะ เขาจะช่วยเรื่องเพิ่มความชุ่มชื้นให้แก่ผิว และเพิ่มความขาวกระจ่างใสให้แก่ผิวเราด้วยค่ะก่อนที่จะไปชมคลิปเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามแม่นายรบกวนกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวไปดูส่วนผสมและวิธีการทำสูตรนี้กันเลยค่ะ
สูตรนี้ส่วนผสมแรกเราจะใช้เป็นแตงกวานะคะสำหรับตัวแตงกวานะคะเขาจะมีมอยเจอไรเซอร์จากธรรมชาติจะช่วยคืนความชุ่มชื้นให้แก่ผิวต่อต้านริ้วรอยรอยเหี่ยวย่นรอยตีนกาและจะช่วยเรื่องลดอาการบวมของถุงใต้ตาเราได้ดีมากๆเลยค่ะนี้นะคะเราปอกแตงกวาให้เรียบร้อยก่อนนะคะแล้วก็นำแตงกวามาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆค่ะปอกแตงกวาและหั่นให้เรียบร้อยก่อนนะคะส่วนผสมต่อไปเราจะใช้เป็นนมเปรี้ยวนะคะสามารถใช้นมเปรี้ยวยี่ห้อไหนก็ได้ค่ะสำหรับตัวนมเปรี้ยวนะคะเขาจะช่วยเรื่องคืนความยืดหยุ่นให้แก่ผิวกระชับรูขุมขนและจะช่วยเรื่องลดเชื้อแบคทีเรียที่เป็นต้นเหตุของการเกิดสิวและจะช่วยเรื่องลดความมันส่วนเกินบนใบหน้าด้วยค่ะสูตรนี้นะคะเราจะใช้นมเปรี้ยวประมาณ สามถึงสี่ ช้อนโต๊ะนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะเรานำไปปั่นกันเลยนะคะเราปั่นเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับใครที่ไม่มีเครื่องปั่นนะคะก็สามารถนำไปขูดไปบดก็ได้นะคะเสร็จแล้วก็นำมากรองอีกครั้งหนึ่งค่ะแต่ถ้ามีเครื่องปั่นนะคะเนื้อเขาจะละเอียดแบบนี้เลยนะคะส่วนผสมต่อไปเราจะเติมผงเนื้อมะขามแบบนี้นะคะหรือใครที่จะใช้เป็นน้ำมะขามเปียกเข้มข้นก็ได้ค่ะสำหรับตัวผงเนื้อมะขามนะคะเขาจะผสมง่ายไม่บาดผิวและสามารถเก็บรักษาไว้ได้นานด้วยค่ะใครที่ไม่มีผงเนื้อมะขามนะคะก็สามารถใช้เป็นมะขามเปียกธรรมดาก็ได้ค่ะสำหรับตัวผงเนื้อมะขามนะคะเขาจะมีวิตามินซีที่สูงจะช่วยเรื่องกระตุ้นการผลัดเซลล์ผิวทำให้ผิวเราขาวกระจ่างใสขึ้นจะช่วยเรื่องลดฝ้ากระและจุดด่างดำเราได้ดีมากๆเลยค่ะสำหรับสูตรนี้เราจะใช้ผงเนื้อมะขามอยู่หนึ่งช้อนชานะคะแต่ถ้าใครที่ใช้เป็นน้ำมะขามเปียกใช้ประมาณ
ตอนนี้ค่ะ
หนึ่งถึงสอง ช้อนโต๊ะนะคะคนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันค่ะสำหรับสูตรนี้ถ้าใช้ไม่หมดนะคะสามารถเก็บใส่ในกระปุกและนำไปแช่ตู้เย็นไว้ได้นะคะสามารถเก็บไว้ได้ประมาณ เจ็ดถึงสิบ วันแล้วแต่ตู้เย็นของแต่ละบ้านเลยค่ะ
สำหรับสูตรนี้นะคะ แนะนำให้ทำเฉพาะตอนเย็นค่ะ สามารถทำได้ทุกวันหรือวันเว้นวันก็จะเห็นผลได้อย่างชัดเจนยิ่งขึ้นค่ะ ล้างทำความสะอาดผิวให้เรียบร้อยก่อนนะคะ แล้วก็นำสำลีแบบนี้นะคะ มาชุบตัวเนื้อครีม เสร็จแล้วก็นำมาเช็ดที่ใบหน้าเราได้เลยนะคะ แบบนี้เลยค่ะ เขาจะเย็นผิวเรามากๆเลยนะคะ แล้วก็จะมีกลิ่นหอมอ่อนๆจากแตงกวาด้วยนะคะสำหรับใครที่มีผิวบางแพ้ง่ายให้ทดสอบก่อนใช้ด้วยนะคะ เพราะว่าลักษณะผิวแต่ละคนไม่เหมือนกันค่ะ ใครที่มีปัญหาเรื่องฝ้ากระเฉพาะจุดนะคะ สามารถเน้นย้ำเฉพาะจุดไว้หนาๆไว้ได้เลยค่ะ เสร็จแล้วก็มาร์กทิ้งไว้แบบนี้ประมาณสัก สิบห้า นาที หลังจากนั้นเราค่อยล้างออกด้วยสบู่หรือโฟมล้างหน้าได้ตามปกติค่ะ และสำหรับสูตรนี้นะคะ แนะนำให้ทำทุกวันหรือวันเว้นวันความเห็นผลจะชัดเจนยิ่งขึ้นค่ะ แต่ทุกๆวันเพื่อนๆอย่าลืมทาครีมกันแดดเพื่อปกป้องผิวเราจากแสงแดดและรังสี ยู วี ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้แม่นายก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่นายได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ